อย่าไปนะพระองค์ท่าน ต้องลบล้างความแค้นของพ่ออีกนะ
สิ้นน้ำคำดำรัส ราชบิดา
อย่าทำนะพระองค์ท่านแสงคำเมือง ปัง
ให้ ยกทัพเหยียบย่ำสู่ลานนา อกของข้าแทบแหลก แตก กระจาย พระบิดา กระหม่อมใช้แสงคำมือ ทำไม่ได้ไม่ยังเลย
โยนพระแสงต่อหน้าพระบิดา
ไอ้คำเมือง
หานงไม่พอใจครับจึงได้ลงโทษ
นี่มันหมายความว่ายังไงกัน แสงคำเมือง พระแสงเรื่องนี้เป็นของขวัญชิ้นแรก ที่พ่อตั้งใจมอบให้กับเจ้า แล้วทำไม นี่เจ้าเห็นมันไม่มีค่าเช่นนั้น ไม่ห้ามวะ นี่มันหมายความว่ายังไงกัน
ใช่พี่ยาครับพระบิดา พระแสงเล่มนั้น มันเป็นของขวัญที่พระบิดามอบให้กับเกล้ากระหม่อมฉันแสงคำเมือง ถ้าหากว่าเป็นหัวเมืองอื่น กระหม่อมฉันแสงคำเมืองผู้นี้ จะขอเป็นแม่ทัพ ยกกองทัพไปเหยียบย่ำแผ่นดินราบเป็นหน้ากอง แต่นี่เป็นแผ่นดินลานนาไทย แผ่นดินลานนาไทยเปรียบเสมือนแผ่นดินพ่อแผ่นดินแม่ กระหม่อมฉันแสงคำเมืองเติบโตมาได้ ก็เพราะแผ่นดินลานนา กระหม่อมฉันมีวิชามีความรู้ ก็เพราะแผ่นดินลานนา
ท่านพระเจ้าพระองค์ท่าน
ท่านราชครูขุนพิชัยคอยพร่ำสอน ว่าผู้ที่หยิบข้าวหนึ่งปั้นเกลือหนึ่งเม็ด ก็นับได้แล้วว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณ ขอเดชะพระบิดา หากแม้ว่าพระบิดา รักเกล้ากระหม่อมฉันแสงคำเมือง ได้โปรด อย่าบีบบังคับให้กระหม่อมฉัน ต้องยกกองทัพไปอีกเลยเนี่ยครับพระบิดา
แสงคำเมือง ใช้คำมึง เกิดเป็นลูกผู้ชาย ต้องรู้จักกับคำว่าบุญคุณคนในเมื่อ แผ่นดินล้านนาไทย มันมีคุณกับมึง และผู้เป็นพ่อ พ่อผู้ให้กำเนิดเจ้ามา ไม่มีบุญคุณต่อเจ้าเลยหรือไงกัน
ขอเดชะพระบิดา ถ้าพระบิดาเป็นผู้สร้างกระหม่อมฉันมา ทำไมพระบิดา ไม่เลี้ยงกระหม่อมฉันเองล่ะพระเจ้าค่ะ
ไอ้แสง เอาเถอะลูก ถ้าหากเจ้าไม่ยินยอม ทำตามที่พี่ที่พ่อบอกแล้วเลยลูก แสงคำบุญ ในเมื่อเจ้าเห็นว่าไอ้ราชครูวิชัย บุญคุณมันลาดล้นพลลาหัวมึงอยู่แล้วล่ะก็ ดาบเล่มนี้จงรับไป ถ้าหากเจ้าตัดหัวขอไอ้ราชครูวิชัยไม่ได้ เจ้าเอาดาบเล่มนี้ แล้วก็เอาหัวของพ่อไปแทนซะ
พระบิดา ไม่พระบิดา
มีสองทางให้เลือก ระหว่างชีวิตทุกคู่กับพระบิดา
พระบิดา
พระองค์ท่านใจเย็นก่อนพระยาค่ะพระองค์
แต่ขเมืองจะทำอย่างไรนะครับ
แสนขมืองได้ฟัง
อย่าทำนะพระองค์ท่าน
สั่งบัญชา องค์พระบิดา ตรัสชัย ให้เราไปฆ่า คุณพิชัย
จะช้าอยู่ใหญ่แล้ว
เราต้องไป ต่อสู
อย่าไปนะพระองค์ท่านเชื่อหม่อมฉัน
้ คุณ พิชัยครูดาบ ท่านเคยจับ มือสอน
เขาเป็นครูพระองค์
ให้ที่อยู่ หลับนอน เคยได้สอน เรียนรู้ ส่วน พานอเป็นพ่อ
เอางี้
เป็นผู้ก่อ ให้เกิด เป็นคนหนึ่ง ที่ให้กำเนิด ให้เรา ได้เกิดก่อกู้
อย่าทำเลยพระองค์ท่าน
ฉันรักพ่อเชื่อชู ฉั นรักครู ไม่เกลียดชัง ทั้งสองมาขึ้นตราชัง แล้วเอามาตั้งตราชู ฉันรักพ่อเธอทูลส่วนครูก็คุณ เทียมเท่า บุญคุณทั้งสอง ของเขา นั้นมีต่อเรา ทั้งคู่
คิดดีๆพระองค์
ทั้งพ่อ
พูดอะไรของมึงวะ
ก็รักครูก็ รัก ไม่กล้าคิดอะ กตัญญู
ดีแล้วพระองค์ท่านอย่าฆ่าเลยครูให้วิชาเรามา
มึงหุบปากสักทีได้ไหมเนี่ย
พ่อนี้ฆ่าพ่อแม่งแล้ว
พี่สุขุม โอเคคุณใส่คำเริมด้วย
แล้วอัครแสงมุ่งหน้า จะทำได้หรือไม่ครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ตามลูกชายกูไป ถ้าหากว่าลูกชายของกูใจอ่อน ฆ่าคุณวิชัยไปได้ ฆ่ามันแทนลูกกูที
สั่งให้ทหารทุกคนติดตามไปนะครับเป็นคำสั่งของพานดอก